หรับกลุ่ม TYC ชุมชนบ้านทรายขาว จัดทำขึ้นเพื่อให้กลุ่มน้องๆ TYC ชุมชนบ้านทรายขาว อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี
และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ที โอ ที Young Club ภายใต้แนวคิด TYC เด็กไทยมีดีใช้ไอทีเพื่อชุมชน ของชุมชนบ้านทรายขาวจังหวัดปัตตานีในวันนี้ ดังที่ทราบกันดีแล้วว่าเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ ไอ ซี ที ทำให้ระบบเศรษฐกิจเปลี่ยนจากระบบแห่งชาติ ไปเป็นเศรษฐกิจโลก ความเกี่ยวโยงของเครือข่ายสารสนเทศทำให้เกิดสังคมโลกาภิวัตน์สามารถรับรู้ข่าวสารได้ทันทีที่ใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ต ในการสื่อสารระหว่างกันและติดต่อกับคนทั่วโลก ระบบเศรษฐกิจซึ่งแต่เดิมมีขอบเขตจำกัดภายในประเทศ ก็กระจายเป็นเศรษฐกิจโลก มีการหมุนเวียนแลกเปลี่ยนสินค้าบริการอย่างกว้างขวางและรวดเร็ว ไอ ซี ที มีส่วนเอื้ออำนวยให้การดำเนินการมีขอบเขตกว้างขวางมากยิ่งขึ้น และเชื่อมโยงกันอย่างแน่นขึ้น ด้วยเหตุนี้ ดิฉันในนามของบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ขอแสดงความชื่นชมกับความร่วมมืออันดี จากผู้เกี่ยวข้องแนวคิด TYC เด็กไทยมีดีใช้ไอทีเพื่อชุมชน จนทำให้โครงการนี้เป็นรูปธรรมขึ้น ซึ่งในปี สองห้าห้าแปด นี้ บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ได้ดำเนินการโครงการที่ให้ความรู้เพิ่มเติมแก่ชุมชนเก่า เพื่อให้สามารถนำความรู้ความเข้าใจจากการอบรมไปสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจทางเศรษฐกิจอย่างเป็นระบบมากขึ้น รวมทั้งสามารถพัฒนาชุมชนให้ก้าวหน้าไปพร้อมกันอย่างยั่งยืน เป็นการเพิ่มศักยภาพองค์กรท้องถิ่นให้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และนอกจากนั้นโครงการนี้ยังเป็นการสร้างงานและองค์กรองค์ความรู้ให้กับเยาวชนในท้องถิ่น เพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่สังคม Digital Economy ตามนโยบายของรัฐบาลอีกด้วย ท้ายสุดนี้ดิฉันขอขอบคุณคณะทำงานทุกท่าน และหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนจัดกิจกรรมในครั้งนี้ และขออำนวยอวยพรให้การกิจกรรมในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จ บรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ที่มุ่งไว้ทุกประการ ขณะนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดกิจกรรม Startup Digital Economy โครงการ ที โอ ที Young Club ประจำปี สองห้าห้าแปด TYC เด็กไทยมีดีใช้ไอทีเพื่อชุมชน ณ บัดนี้ขอบคุณค่ะ